นายกหนูร่วมวงทหารกินข้าวถาดหลุมเป็นกันเอง บอกถือเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ฮีโร่ของชาติ 3 ตุลาคม 2568 เมื่อเวลา 12:30 น.ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ ฐานปฏิบัติการ3แยก กองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 21 กองกำลังสุรนารี โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น นายกได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับกำลังพล เป็นอาหารถาดหลุม เมนูอาทิ ผัดมาม่า ยำปลากระป๋อง ไข่เจียว ไข่พะโล้ กล้วยน้ำว้า โดยนายกได้ตักไข่พะโล้ใส่จานให้กับนายทหารที่นั่งร่วมโต๊ะ พร้อมพูดคุยสอบถามถึงความเป็นอยู่ และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความห่วงใย และกล่าวว่า รัฐบาลพร้อมสนับสนุนด้านสวัสดิการ และอุปกรณ์การปฏิบัติงาน เพื่อให้ทหารทุกนายสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจ และเต็มที่ในการปกป้องอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ รวมถึงขอให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย นอกจากนี้ นายกยังได้ให้โอวาทกับกำลังพลด้วยว่า พร้อมให้การสนับสนุนภารกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และจะสนับสนุนในทุกเรื่องที่ทำให้ชีวิตของพวกท่าน และประชาชนคนไทยมีความปลอดภัย ซึ่งตนได้หารืออย่างใกล้ชิดกับรมว.กลาโหม และรมช.กลาโหม พร้อมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก โดยหวังว่าความใกล้ชิดและสัมพันธภาพที่เรามีต่อกัน เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับภารกิจของพวกท่าน และพวกท่านต้องได้รับชัยชนะเท่านั้น ทหารไทยเราสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอยู่แล้ว และมีไม่กี่คนที่จะได้รับเกียรติยศอันสูงสุด ที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยในชั่วชีวิตนี้ ตนก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้ภารกิจของพวกท่านได้รับความสำเร็จ ต้องสำเร็จเท่านั้น ผมไม่เคยมีความคิดหรือเพื่อสำหรับความพ่ายแพ้ของกองทัพไทย ผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ความสามารถนี้ เพื่อให้พวกท่านได้กลับบ้านโดยเร็ว และนำพาชัยชนะอธิปไตยไทยของเราไปฝากประชาชน นายอนุทินกล่าว นอกจากนี้ นายอนุทินยังโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า What a great pride and honor to serve our heroes แปลเป็นภาษาไทยว่า เป็นความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่รับใช้วีรบุรุษของเรา